สวัสดีครับ วันนี้มาเที่ยวไร่นะครับ มาชมแพะ แพะบ้านนาครับ อ้วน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  อ้วนครับ อ้วนอ้วน เริ่มจากห้าตัว สี่ห้าตัวครับ เริ่มจากสี่ห้าตัว แรกๆ แกบอกว่าไม่ค่อยได้อะไร ไม่ค่อยได้อะไรไม่รู้ครับ ตอนนี้เลี้ยงดูครับ ตัวบึกๆ ทั้งนั้น นะครับ มาดู นะครับ แกบอกเลี้ยงแพะเหนื่อยทิศ ดูแกเลี้ยงดูตัว มีทุกรุ่นครับ น่ารักมาก ตอนนี้มีกี่ตัวแล้วนะน้อย 20 กว่าเหรอ ครับ ตอนนี้ดูครับ ดูแต่ละตัวแต่ละตัว อ้วนๆ ครับ อ้วนๆ นะ ดู มาดูกล้อง เล่นกล้องด้วยครับ รู้จักเล่นกล้อง มา ดูครับ มาใหม่ๆ ออกมาใหม่ๆ แล้วครับตัวนี้ มาไม่ทันครับเมื่อกี้ อยู่บ้านนู้น มาถึงลงพื้นแล้ว ดู นี่อีกตัวหนึ่ง ดูตัวครับ ดูตัว โอ้โห ตัวนี้ใกล้คลอดแล้วนะเนี่ย โอ้โห ดูท้อง โอ้โห ดูครับ วันนี้ก็ได้สองตัวครับ เปียกๆ เลยครับเนี่ย ประมาณครึ่งชั่วโมงที่แล้ว เปียกๆ เลยครับ นี่อยู่นี่ตัวหนึ่ง อยู่นู่นตัวหนึ่งครับ ยังยืนยังไม่ได้อยู่ ดูเจ้าของกำลังอนุบาลอยู่ครับ กำลังช่วยอยู่ครับ กำลังช่วยครับ อนาคตต้องเป็น 100 ตัวครับ นะครับ ต้องเป็นครับ ต้องเป็นทุกอย่างครับ ทั้งวัวทั้งแพะ ออกมาใหม่ๆ เลยครับ ออกมาต้องกินนะครับ ยืนได้ต้องกินครับ ตามภาษาแพะ
กินนมจุกก่อนจะเป็นไงนี่ เอามือนั่นเลยครับ ดูดีดูน่าใช่ไหม
แพะครับ เกษตรพอเพียงครับ แพะ มีตัวผู้ตัวเมีย ตัวเมียหลายตัวครับอ้วนๆกำลังท้องก็เยอะ แล้วตัวนี้ก็อ้วนนะครับ ดูท้องครับ ดูท้อง ดูครับ อ้วนอย่างเป็ด ดูครับสวยๆครับสวยๆดูครับดูอ้วน สมบูรณ์ครับ กระถินเล่นว่าตัดกันถ้าไม่ทันแล้วครับกระถิน ฝากกดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ แพะสมบูรณ์ครับ แพะสมบูรณ์ คอกสะอาดนะครับ คอกก็ทำง่ายๆครับ เน้นประหยัดวัสดุตามธรรมชาติก่อนครับ มาดูโรงเรือนครับ สะอาดโล่งโปร่งอยู่สบายครับ เจ้าของมีความสุขแพะก็มีความสุขครับ ทางเลือกใหม่ครับ เลี้ยงแพะ มีทุกรุ่นครับ รุ่นเล็กรุ่นกลางรุ่นใหญ่ รุ่นพ่อรุ่นแม่
โอ้ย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 พักนะ โอ้ยได้
ตกลงไอ้ตัวเล็กยังยืนไม่ได้ครับอีกตัวหนึ่ง
ไปบ้านไปบ้านไปหลับ
ยังไม่มีแรง
เออไปหลับบอกว่าพอให้หมามาพอตัวให้หมาเลยพอจะไปปล่อยวัว แต่พอทิ้งไม่ได้นะเดี๋ยวต้องมาดูก่อน
แรกๆต้องอนุบาลครับแรกๆต้องอนุบาลครับอีกตัวหนึ่งยังยืนไม่ได้ครับ
อันนี้เราเตือนหมาในที่มันเอามา เออไปรับมาเนี่ย
แพะสวยมากครับอ้วนอ้วน กินทุกอย่างครับใบกระท้อนร่วงลงมาก็ไม่เหลือครับ กินทุกอย่างที่เป็นใบครับ
บอกว่าพ่อจะไปปล่อยวัวไม่มาเลย จะขาด
ไปโอเค สนใจแพะติดต่อมาครับสวัสดีครับ